ตื่นแล้วเนาะน้องตื่นแล้วเนาะ สวัสดีค่ะแม่ก่อนดิสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะดิสวัสดีค่ะ อีกข้างหนึ่งอ้าวไม่ง่วงอ่ะ ไหนหรรษาอยู่ไหนอะนู่นค่ะทุกคนเห็นไหมนู่นน่ะนู่นนู่นนู่นหรรษาอยู่นู่น นู่นนู่นนู่นมาละมาละมาละนู่นนู่นนู่น นู่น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  ไหนทำอะไรหรรษาทำอะไร เล่นตุ๊กตาอยู่เล่นตุ๊กตาอยู่อ่ะ เดี๋ยวไปรอแม่เก็บที่นอนก่อนนะคะเก็บที่นอนก่อนนะนะ นะอ่ะ หรรษาลุกมาหาแม่ดิมา หรรษา รู้แล้วหรรษาลุกมากินอะไรอีกแล้วในปากอ่ะเดี๋ยวดูดิ ไหนขอดูดิ เนี่ยเอ้ยทุกคน ขนพาเพลิน มาลุกมาหาแม่เร็ว ลุกมาเข้ากล้องหน่อย ลุกมาเข้ากล้องนะ <laughs> ดูดิเอ้า อะไรวะ อะไรวะโอ้ดูดู อะไรของมันวะมันติงตองเหมือนพี่มันเลย โอเคให้เข้ากล้อง หรรษาลุกก่อนเลยหรรษาลุกมาเข้ากล้องก่อนเข้ามาเข้ากล้องแล้วลุกอึ๊บ มาเข้ามาหาแม่ก่อน นี่เข้ากล้องหน่อย <laughs> ดูดิมันชอบเลียหน้า มันชอบเลียเนี่ย มันชอบเลียหน้าเลียหูแม่โอ๋ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่งอนไปละ อ่ะโอเคโอเคไปไป อ่ะจิ๋วดูพี่เขาเนี่ยเขานอนรอแม่เก็บที่นอนเลยที่นอนเห็นไหม จิ๋วทำได้ไหมเนี่ย ไม่ได้พาเพลินเก่งมากพาเพลินรอก่อนเนี่ยแม่ไปดูดเอาเครื่องดูดฝุ่นมาดูดขนหนูก่อน นะหรรษาก็อย่าลงมาที่พื้นนะรออยู่ตรงนั้นนะรู้ป่ะนู่นไปอยู่กับพี่เพลินบนที่นอนนู่นหรรษา นี่กลัวไหมกลัวไหมกลัวไหม ไปอยู่กับพี่เพลินบนนู้น ยังอีกอ่ะพาเพลินนั่งรอก่อนเป็นเพื่อนน้องก่อน แม่ดูดขนก่อนนี่ทุกคนดูนะ นี่ อันเนี้ยคือขน <laughs> พอมีเด่นสองตัวมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นไหม หรรษาแกล้งพี่เพลินอีกแล้ว สวบมันสักหน่อยที่ลูกออกกำลังกายยามเช้าให้มันขี้แตกไปเลย ไปออกกำลังกายสักหน่อยพาเพลินจัดการมันหน่อย มันแรงฤทธิ์แรงตั้งแต่เช้ามืดแล้วเนี่ยหยุดเอาไปนั่งคอยบนที่นอนลูก ตรงนี้มันลื่นไงที่ไม่ให้นั่งอ่ะ ไปนั่งรอบนที่นอน คอยนะอ่ะหรรษาอดหรรษาอดหรรษาอดละพาเพลินคอย อ่ะ จะให้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ยนั่งลง อ้าวอุ้ย โอ้ยเอาขวดไปให้แม่หรรษา หยุดหยุดหยุดมาแย่งพี่ หยุดอ่ะพาเพลินคอยที่ประตูเอามา เอาไป เอาไปถือของไปให้แม่ด้วยหรรษาตามไป เอาไป โอ้ยหรรษาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน ทำไมมันจะเร็วขนาดนั้น หยุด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 ป้า ประตูไม่ได้ล่ามเชือกลงมานะ อ่ะไป โอ้ยอ่ะไปแล้ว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  มาหาแม่หรรษามาเร็ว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 เอาไปแล้ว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 อ้าวไปไหนแล้ว เอา ออกมาจ้าออกมาออกมาเร็วๆอยู่ใต้รถพาเพลินเจ็บน้องเจ็บไปออกไป ไปไปไปแล้ว โอ้ยเข้าไป ไปไปพาเพลินไปออกมา ไปเอาชามข้าวให้แม่เอาชามข้าวให้แม่
ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเริ่มหยุดแล้วเริ่มหยุดแล้ว
เอามาทำไม
ไปไหน
ไปหาป้าจันละ
ไม่เคยหา
ป้าจันเขาเก็บของเก็บขวดอยู่ปาเพลินไปกวนหรือเปล่ากลับมาดิ กลับมาดิ พาเพลินนะเปลี่ยนขวดใหญ่มาอีก กวนป้าจันหรือเปล่าเนี่ย กวนหรือเปล่า เอามาทำไม เอามาทำไม เอาไปคืนป้าจันเขาเอาไปคืนป้าจันเขา เอาไปคืนป้าจันเขาไปคืนเลย
ไม่มีภาพอะไรก็ไม่มี
แต่ไอตัวนี้อ่ะติด กลับมา ไปขู่ป้าเขาเหรอ จะเอารางวัลอะไรไม่มีแล้ว กินไปหมดแล้ว ฮะพระพลกินไปหมดแล้วไงผลไม้อ่ะ ไม่มีแล้ว เอารางวัลอะไรอ่ะ ฮะ เดี๋ยวแม่ไปเอาน้ำมาเติมให้น้องก่อน กินน้ำกินน้ำจะไปหันไปนี่พี่เขาอีก เออ โลภโลภ เล่นทั้งสองอย่าง อ่ะลูกบอลเข้าไปนู่นแล้ว อ่ะค่ะเพลิน ไม่ให้พี่เพลินแล้วหนูไม่ต้องไปแย่งพี่เพลินเขา น่ะ น่ะไปแย่งพี่เพลินเขาทำไม เออดึงขนเขาอีก น่ะเล่นทั้งปลาเล่นทั้งบอลน่ะ ดูเห็นปะ สองตีนตะปบไว้เลยตีนละอย่าง ดูดู ดู ดู ถ้าเพลินทับมันไว้ทับมันไว้มันซนทับมันไว้ทับมันไว้มันซน ดู ดูหน้าพาเพลิน หนูง่วงเหรอลูก อ๋อทำไมหนูหน้างั้นน่ะ <laughs> หน้างอเป็นพี่เหมียวเลย หน้างอเป็นพี่เหมียวเลย เนี่ยหนูจะโลภไปทำไมให้พี่เพลินเขาเล่นอันหนึ่งอ่ะพี่เพลินเล่น น่ะ พี่เพลินบอกกูระเบื่อ โลภเด็กมันโลภ แม่ไม่ให้ละอันเนี้ย ไม่ให้ละไม่ให้ละ ไม่ให้ละ อ่ะบอลหายแล้วบอลหายแล้วทำไงอ่ะ เห็นไหมมันก็เล่นใกล้พี่อ่ะแล้วก็จะขับงับขนพี่ อ่ะพี่เพลินให้พี่เพลินแล้ว แม่ก็แกล้งอยากให้น้องกับพี่เล่นด้วยกันไง เอออ่ะงั้นให้จิ๋วมาเล่นไป จิ๋วมาเล่นไปเออ